อันดอกสโนหลายๆจ้ะ พี่ AI เพิ่นก็บอกให้ยายว่าไลฟ์สดแน่ เปิดการมองเห็นแน่ ให้พี่ป้าน้าอาเบิ่ง แซ่บเด้เนาะ <laughs> อร่อยไหม อร่อย กินให้พี่ป้าน้าอาเบิ่ง บอกว่าแซ่บแซ่บ ขยับเข้ามา มากินกับแม่ นี่ก็ตกอยู่จ้ะ ตอนกลางวันตกคือกัน เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ทุกคนเด้อจ้ะ ช่วงนี้คุณยายก็ไลฟ์สด โอ้ย หลายเดือนเนาะ <laughs> เป็นยังไงเนาะจ้ะเพื่อนๆ สบายดีกันทุกคนเนาะจ้ะ สบายก็เสิร์ฟเบิง <laughs> ขอตัวด้วยจ้า เพิ่งตื่นเปิดมาเจอพอดี คุณยายก็ขอลุกมา ลุกมา มากินกับแม่ นั่งกินได้เลย พากันหยิบกินได้เลยจ้ะ เด็กน้อยบ่อยากออกกล้อง ก็ให้แอบข้างๆ ได้ เนาะ ลุกขึ้น อายุมาจำต่อซ่าว่าซั่น บ่ใครอำนวยปานใด ทางนี้ก็ตก เพิ่นอัดเจ้าของ ยายก็เลยเบาๆ เข่าลง เบาๆ เข่าลง แล้วยายก็เลยเบิ่งในคลิปส่งคอยาวๆ <laughs> มื้อวานนี้ยายทิวนิวก็ออกจากบ้านตั้งแต่ 7 โมง ออกจากบ้านตั้งแต่ 7 โมงเช้า เข้าบ้านก็ 4 โมงแลง มื้อนี้ธุระมาสองมื้อ ยังบ่ทันได้ทักทายเพื่อนๆ อยู่ ยายเพิ่งมาฮอดตอน 5 โมงแลงนี่เนาะ ออกมาทักทายเพื่อนเฟซ เพื่อนเพจทุกคนเนาะจ้ะเพื่อนๆ ยายทิวนิวก็ออกมายืนยันตัวตน แล้วก็ให้ไก่เพิ่นก็ส่งมาบอกเนาะเพื่อนๆ เพิ่นก็ส่งมาบอกว่าให้คุณยายทิวนิวไลฟ์สดแน่ เพิ่นว่าบ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้ว เพิ่นว่าส่งมา ได้หยังกินแลงเนาะจ้า ว่าซั่น พอดีอันกลับจากข้างนอกเนาะจ้า ก็เลยได้ไก่ทอด ได้ลองกองมาสู่กินเด้อจ้าเพื่อนๆ เฮ็ดคลิปมีแต่กินหลายเนาะจ้ะ มีแต่กินหลาย น้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นแล้วรู้สึกอึดอัด รู้สึก ยายก็จะขอเปิดการมองเห็นจักน้อยเนาะจ้ะเพื่อนๆ จักโมงแล้ว อ๋อ ยายก็ถึง 5 โมง เปิดการมองเห็น มายืนยันตัวตนน้อยหนึ่งพอเนาะเพื่อนๆ ยืนยันตัวตนน้อยหนึ่งพอ พี่ AI เพิ่นก็ฮู้แล้ว ได้โดนัทกับอันไก่ทอดเนาะเพื่อนๆ มาค่ะ มาให้เด็กน้อย มื้อนี้ก็ออกจากบ้านตั้งแต่ 9 โมงเช้า 9 โมงเช้าเข้ามาฮอด 5 โมงแลง <laughs> มีไก่ทอด มีซอสมะเขือเทศนำเนาะจ้ะเพื่อนๆ มาเด้อ แซ่บแซ่บ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ดูให้แม่ก่อนเด้ เออ นั่งกินลองกอง มาลูกมา มากินกับแม่ นั่งกินได้เลย พากันหยิบกินได้เลยจ้ะ เด็กน้อยบ่อยากออกกล้อง ก็ให้แอบข้างๆ <laughs> มาจากข้างนอกก็มาเปิดกล้องใส่เอาเลย <laughs> เน็ตก็เชื่อมต่อช้าแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ พี่ AI เพิ่นก็บอกให้ยายว่าไลฟ์สดแหน่ เปิดการมองเห็นแหน่ พอจะผ่าน 60,000 นาทีแล้วก็บ่ค่อยได้ไลฟ์เนาะ พอบ่ได้ไลฟ์แล้ว ระบบเพิ่นก็จะส่งมาบอก เพิ่นจะขึ้นการเชื่อมต่อช้าเนาะ เป็นนำเน็ตน้อยนึง แมงวันอยากนำ แมงวันอยาก แมงวันอยากกิน นี่จ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะ บ่ฮู้ครบ 30 นาทียัง บายดีกัน คุณยายก็ออกมายืนยันตัวตน ระบบเพิ่นบอกให้ยายออกมาไลฟ์สดแหน่ ยายทิวนิวออกมาไลฟ์สดแหน่ ยายก็บ่มีเวลา ยายเพิ่งได้หยังกินแลงเนาะจ้า ว่าซั่น พอดีอัน กลับจากข้างนอกเนาะจ้า ก็เลยได้ไก่ทอด ได้หยังกินแลงเนาะจ้า ทางพุ้น ทางอุดรได้หยังกินแลงเนาะ เพราะว่าเฮาจะได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ เหลือคลิปเลี้ยวจ้ะเพื่อนๆ พอทักจับมือ ไม้จับมือกันไปเนาะจ้ะเพื่อนๆ ไปคนเดียวก็บ่ถืกอีก <laughs> ไปคนเดียวก็บ่ถืก สวัสดีจ้า ยายลำปาง ได้หยังกินแลงเนาะจ้า ทางพุ้น ทางอุดรได้หยังกินแลงเนาะ คันบ่ใครได้ไลฟ์สดคือยายนี่ ระบบเพิ่นก็จะส่งมา เพิ่นจะส่งมาบอก เพิ่นจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้า เพื่อนๆ สู้ <laughs> เป็นกำลังใจให้คุณยายที่นี่ก็ขอบคุณจ้า พ้อกันใหม่เนาะ ส่งกำลังใจให้คือกันเนาะจ้า ส่งกำลังใจให้ คุณสนั่น ดีชัยยะลำเนาะ คันยายได้ผ่านยามใดผู้ค่อยสิผ่าน ยามใดผู้คนก็บ่เชิญยายทิวนิวจักเทื่อ บ่น้อย เพื่อระบบเพิ่นจะบ่ได้ว่าได้ เพิ่นจะขึ้นการเชื่อมต่อช้าเนาะ เป็นนำเน็ตเพื่อน บ่ฮู้ว่าครบ 30 นาทีไป เพราะว่ายายว่าจะไลฟ์มื้อละจัก บ่ฮู้จะได้หรือบ่ได้เนาะ กินลองกองเด้อ คันบ่ใครได้ไลฟ์สดคือยายนี่ ระบบเพิ่นก็จะส่งมา เพิ่นจะส่งมาบอก เพิ่นจะจับมือ ไม้จับมือกันไปเนาะจ้ะเพื่อนๆ ไปคนเดียวก็บ่ถืกอีก <laughs> ไปคนเดียวก็บ่ถืก สวัสดีจ้า ยายลำเชื่อมต่อช้าว่าซั่น บ่ใครอำนวยปานใด ทางนี้ก็ตก สบายดีกัน คุณยายก็ออกมายืนยันตัวตน ระบบเพิ่นบอกให้ยายออกมาไลฟ์สดแน่ ยายทิวนิวออกมาไลฟ์สดแน่ ยายก็บ่มีเวลา ยายไก่เพิ่นก็ส่งมาบอกเนาะ เพื่อนๆ เพิ่นก็ส่งมาบอกว่าให้คุณยายทิวนิวไลฟ์สดแน่ เพิ่นว่าบ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้ว เพิ่นว่าส่งมา อาจจะได้ไลฟ์แน่จักมื้อละ 30 นาที ถ้านั้นเพิ่นก็สิส่งมาบอก <laughs> มื้อนี้เน็ตก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด เน็ตก็ขึ้นเสีย หวาน หวานหวาน มื้อนี้ก็แซ่บ สวัสดีจ้า ไผน้อเข้ามา สนั่น ดีใจยะลำเนาะ ได้ลองเปิดไลฟ์สดเบิ่งจ้ะ ได้ลองเปิดไลฟ์เบิ่ง หมู่ไลฟ์สดหมด แต่ว่ายายทิวบ่ทันได้ลงคลิปอยู่ ลงแต่ภาพนิ่งถิ่มไว้แล้วก็ออกไป วันนี้ยุงมัดหมดมื้อแม่นจ้า <laughs> ไลฟ์สด โอ้ย หลายเดือนเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดเนาะจ้ะเพื่อนๆ สบายดีกันทุกคนเนาะจ้ะ เพื่อนทุกคนเฮงๆ ปังๆ เนาะจ้ะ <laughs> ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนเฮงๆ ปังๆ เด้อ เพื่อนๆ เชื่อมต่อ เน็ตแม่ไม่ดีเหรอลูก ได้แล้ว แซ่บ แซ่บอยู่ กรอบๆ <laughs> ตั้งแต่เฮ็ดคลิป ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา เฮ็ดคลิปมาแล้วน้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นไป 10 โล ช่วงนี้ยายก็นี่จ้ะ มีโดนัทนำ แมงวันก็อยากนำ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะจ๊ะ ส่งมาบอก แต่ก่อนนี่เฮาเก็บ 60,000 นาทีนี่ก็จะไล่ดูเนาะ